เมื่อ 17 ปีที่แล้วนะ ที่ประเทศจีนเนี่ย เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่นะที่ เสฉวน หนักมากนะคนตายก็เกือบ 90,000 คน แล้วก็ที่บาดเจ็บอีก เกือบ 400,000 คนในจำนวนนี้ก็รวมไปถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะ ชื่อเหลียงจือ อายุแค่ 23 วันที่เกิดเหตุเนี่ยเธอก็กำลังอุ้มลูกอยู่บน ห้องพักชั้น 10 แต่พอเกิดแผ่นดินไหวนี่ก็ อาคารก็ยุบเลยนะ เหมือนกับที่เราเห็นที่ จตุจักรเมื่อ 6-7 เดือนก่อน แต่ว่าตึกสตง.ที่ยุบตัวเนี่ย มันมีคนน้อยมากนะแต่ว่าที่เสฉวนเนี่ย ตึกที่ เหลียงจือ พักอาศัยนี่มีคนเยอะมาก ตอนที่ตึกถล่มเนี่ย เธอก็ถูกฝัง อยู่ใน ซากอิฐซากปูนแล้วก็เหล็กเส้น ถูกฝังอยู่นานถึง30ชั่วโมงนะ นึกภาพนะคนเราเนี่ยถ้าหากว่าอยู่ในกองอิฐกองปูน30ชั่วโมงนี่มันจะรู้สึกยังไง แต่สุดท้ายเนี่ยก็มี คนช่วยชีวิต เอาเธอออกมาได้ แต่ว่าเธอต้องสูญเสียลูก และต่อมาก็เพราะว่าต้องตัดขานะ เพราะขาเนี่ยถูก หินทับ เธอเนี่ยเป็นนักเต้นรำนะ ชอบเต้นรำมาก และคนที่จะ เต้นรำได้ดีเนี่ยก็ต้องมีขาที่ดี แต่ว่าเธอยอมให้ตัดขา เพราะเป็นหนทางเดียวที่เธอจะมีชีวิตรอด หลังจากเหตุการณ์ผ่านไป6เดือน เธอกลายเป็นคนพิการไปแล้ว ขณะที่อยู่โรงพยาบาล สามีก็ส่งทนายมา ขอหย่า โดยไม่เคยมาเยี่ยมเธอเลยสักครั้ง เธอก็ยอมนะ ก็กลายเป็นว่าเธอ เสียทั้งลูก เสียทั้งสามีแล้วก็เสียทั้งขาสองข้าง แต่แทนที่เธอจะจมอยู่ในความทุกข์เธอบอกว่า ถึงแม้ว่าฉันจะพิการนะ แต่ฉันจะไม่ยอม อยู่ในความทุกข์ เธอเลือกที่จะมีความสุข เลือกที่จะไม่ทุกข์ เธอเนี่ยเป็นคนที่รักการเต้นรำมาก มันเป็นชีวิตจิตใจของเธอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยจรรโลงใจเธอให้มีความสุข ก็คือการเต้นรำ พิการนะขาทั้งสองข้างแต่ว่ายังมีใจรักที่จะเต้นรำแล้วเธอก็พยายามจน เต้นรำได้ ไอตอนที่เธออยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะ แม้จะเสียขาไปเธอก็ยังเต้นรำ พยายามฝึกเต้นรำอยู่ ตรงทางเดินโรงพยาบาล เต้นรำด้วยความรู้สึก สดชื่นเบิกบาน ในขณะที่คนในโรงพยาบาลนี่หลายคนหรือว่าส่วนใหญ่ก็ ทุกข์ทรมาน แต่เธอ สร้างบรรยากาศแห่งความเบิกบาน และการที่เธอยังเต้นรำอย่างมีความสุข ในโรงพยาบาลมันก็เป็นกำลังใจให้กับคนป่วยหลายคน ออกจากโรงพยาบาลมาได้เธอก็ยังไม่ทิ้งการเต้นรำ มันก็ไม่ง่ายนะคนพิการเนี่ย แต่ว่าเธอ แม้จะเสียขาแต่ว่าเธอไม่เสีย กำลังใจ ใจไม่เสียทำได้นะ และเนื่องจากการเต้นรำมาเป็นชีวิตของเธอเธอก็เลยพยายาม หาความสุขจากการที่ได้ เต้นรำ ตอนหลังก็ไปออกรายการโทรทัศน์นะ แค่1 ปีหลังจากที่เสียขาไป เต้นรำอยู่บนกลอง บางคนก็ชื่นชมมากนะว่าโอ้โหเธอขณะที่พิการนี่แต่ไม่ เสียกำลังใจเลย ตอนหลังก็ได้ขาเทียมนะ ก็สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ ประมาณปี 56เนี่ยนะมันเกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งหนึ่งที่เมืองจีนนะ เธอไปเป็นจิตอาสา ไปช่วยคนที่ประสบเหตุ จากแผ่นดินไหว มีเด็กชายคนหนึ่งนะอายุ11 ขวบ ต้องตัดขาหนึ่งข้างเสียขาไปหนึ่งข้าง ท้อแท้มากเลย เหลียงจือก็ไปให้กำลังใจเด็กคนนี้ว่าเธอเนี่ยเสียขาแค่ข้างเดียวฉันเสียสองข้าง แต่ฉันก็ยังมีชีวิตต่อไปได้ เธอก็จะทำได้เช่นเดียวกันเด็กมีกำลังใจมากเลย และเธอพบว่าเนี่ย เธอสามารถเป็นกำลังใจให้กับคนที่พิการเสียขาได้ โดยสายการเต้นรำ ตอนหลังเนี่ยเธอ ไปเจอวิศวกร คนหนึ่งนะที่ผลิตขาเทียมอย่างดีเลย เป็นวิศวกรชาวอเมริกัน แต่คงจะเชื้อสายจีนนะเพราะหน้าตาเหมือนจีน ก็บอกว่าได้พบรักกันนะก็เลยแต่งงานกันแล้วก็ได้ช่วยกัน ทำสิ่งที่มีประโยชน์ ทำอะไรนะก็คือสร้างบ้าน สำหรับคนที่ พิการ เรียกว่าบ้านดาวฤกษ์นะ Morning Star House เป็นบ้านสำหรับคนพิการเนี่ยให้คนพิการที่เสียขาเนี่ยซึ่งมีเยอะมากในญี่ปุ่นในจีนเนี่ยมีต้อง20 ล้านคน แต่ก็ รับไม่ได้หมดหรอก คนพิการนี่ก็มาทำขาเทียมแต่ว่าที่สำคัญคือมาเติมกำลังใจ เพราะว่า เสียขาเนี่ยแต่ว่า ถ้าใจไม่เสียนี่ก็อยู่ได้อย่างมีความสุขนะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยบ้านพักของเธอเนี่ย สามารถที่จะ จัดหาขาเทียม ให้กับคนพิการได้ถึง140 คนเนี่ย โอ้นี่มันน่าทึ่งนะเพราะว่าคนพิการ อย่างเธอเนี่ย น่าจะ จมอยู่ในความท้อแท้ อยู่ในความทุกข์ คนที่เคยฝันว่าจะเป็นนักเต้นรำที่ มีชื่อต้องมาเสียขาสองข้างนี่มัน บั่นทอนกำลังใจมากแต่เธอไม่ท้อ นอกจากอยู่ยืนหยัดได้ด้วย ความสุข ด้วยใจที่ มีกำลังใจแล้วเนี่ย นอกจากเธอไม่ทุกข์ เธอยังช่วยให้คนอื่นเนี่ย พ้นจากความทุกข์ได้ด้วย พ้นจากความทุกข์คือมี ขา เทียมที่มา ช่วยให้ใช้ชีวิตตามปกติได้ แล้วก็เติมกำลังใจเข้าไป นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะว่าคนเราแม้จะเสียแล้วก็ตามเนี่ยถ้าใจไม่เสียเนี่ยมันก็ยังสามารถอยู่ต่อไปได้ การมีความหวังกับชีวิต ตัวอย่างของเหลียงจือนี่เชื่อเลยนะว่า สุขหรือทุกข์มันอยู่ที่ใจเรา เสียขา สองข้าง แต่ถ้าเลือกที่จะมีความสุขเลือกที่จะไม่จมอยู่ในความทุกข์ก็ทำได้ เนี่ยหลายคนเนี่ยมีความทุกข์ว่าไม่มีเงิน ไม่มีบ้าน ไม่รวย หรือแฟนทิ้ง นะแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยแม้เราจะ สูญเสียสิ่งเหล่านี้ไปนะแต่ถ้าเรา วางใจได้ถูกวางใจเป็นเนี่ยเราก็สามารถจะมีความสุขได้ เหลียงจือนี่เธอก็มีทัศนคติที่ดีนะแม้ว่า รู้ว่าตัวเองต้องเสียขาแต่เธอบอกฉันยังโชคดีนะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ บางคนนี่ พอรู้ว่าต้องเสียขานี่บอกตายดีกว่า ทำไมต้องเป็นกับฉันหรือทำไม ฉันต้องเจอแบบนี้ ทำไมต้องเป็นฉัน แต่เธอก็มองว่าเนี่ยฉันโชคดีนะที่ยังมีชีวิตรอด ที่จริงเนี่ยการที่เธอเสียลูกแล้วก็เสียคนรักนี่มันก็ทำให้เธอทุกข์มากนะแต่ว่า เธอไม่ท้อนะ สู้ต่อไป นะเรียกว่า จิตใจเข้มแข็งมากนะแล้วก็เลยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พิการเสียขา เสียแขนแล้วก็เสียหลายๆอย่าง เพราะถึงที่สุดแล้วเนี่ยสุขหรือทุกข์มันอยู่ที่ใจ